พระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การิณีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะทรงเข้าร่วมพิธีเปิด มหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว พุทธศักราช สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงปักกิ่ง ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และจัดพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้ มนตรีแห่งรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกระยาหารเช้า ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที และจะประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมือง ในวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า